ทำยังไงให้มีรายได้จาก Facebook เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถหารายได้จาก Facebook ได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปเรียว การขายของ การโปรโมทโฆษณา แต่ที่ผมจะมาเน้นในวันนี้คือการทำคลิปเรียวนะครับ ซึ่งถ้าคุณผ่านเกณฑ์เนี่ย มันจะเป็นรายได้เสริมที่ดีทางหนึ่งของคุณได้เลย ซึ่งก่อนที่จะสร้างรายได้เนี่ย Facebook ก็จะมีเกณฑ์วัดหรือมีข้อกำหนด ให้เราต้องปฏิบัติตาม หรือถึงเกณฑ์เขาก่อน ถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้ เช่น ถ้าคุณอยากสร้างรายได้ด้วยดาว คุณต้องมีผู้ติดตามเป็นอย่างต่ำ 500 คน หรือถ้าคุณอยากได้โฆษณาในคลิปเรียว คุณก็ต้องหมั่นทำคลิปเรียวเยอะๆ คิดคอนเทนต์ ลงคอนเทนต์ต่างๆ หรือถ้าคุณอยากได้โฆษณาในสตรีม คุณต้องมีผู้ติดตามเป็นอย่างต่ำอย่างน้อย 5,000 คน และมีชั่วโมงการรับชมวิดีโอ on demand 60,000 นาที และต้องโพสต์คลิปยาวลงอย่างน้อย 5 โพสต์ขึ้นไป ซึ่งปัจจุบันการผ่านเกณฑ์ที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องดาว ต่อมาถ้าใครทำคลิปเรียวเยอะๆ ก็อาจจะผ่านโฆษณาในคลิปเรียว บางคนอาจจะไม่ได้ผ่านโฆษณาในคลิปเรียว แต่ว่าไปผ่านโฆษณาในสตรีม ซึ่งถ้า 3 อย่างที่ผมได้กล่าวมา ถ้าอันใดอันหนึ่งมันผ่านการสร้างรายได้ หรือมันสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้ ผมก็แนะนำว่าให้คุณไปลงมือทำในจุดนั้น เช่นคุณผ่านโฆษณาในสตรีม คุณก็อาจจะไปลงคลิปในตรงที่จุดที่เขียนว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ หรือถ้าคุณผ่านโฆษณาในคลิปเรียว คุณก็อาจเน้นลงคลิปเรียวมากกว่าวิดีโอยาว หรือตรงช่องที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ให้เน้นสร้างรายได้ ในสิ่งหรือจุดที่คุณผ่านเกณฑ์แล้ว อาจจะไม่ต้องรอให้ผ่านทั้งหมด แต่ให้เน้นเครื่องมือหรือสิ่งที่ทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ได้ก่อน คุณจะได้ไม่ท้อไปซะก่อน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้กันต่อไป